พอดีเราสามคนนะคะก็มีการตอนนี้ก็มาตะลุยตลาดออนไลน์เพิ่มขึ้น
ค่ะ
จากรายการเดิมที่มีทางช่องสามอยู่นะคะก็มาเพิ่มอีกตอนนี้ก็ทำออนไลน์เพิ่มนะคะซึ่งของคุณท็อปเนี่ยก็มีออนไลน์ของคุณผัดไทยใช่ไหมคะ
ทำคู่กันเหรอคุณผัดไทย
เป็นรายการอะไรคะคุณท็อป
เขา
ตัวแม่
ตัวมัม
ใช่ค่ะ
ก็คือเขาบอกว่าจริงๆเราไม่รู้ตัวเลยแต่พอหันมาหน้ามามองกัน
ตัวแม่
แม่มัม
แม่มัม
เขาอยากจะรู้เรื่องชีวิตของคนในยุคเราเมื่อในอดีตอะไรต่างๆนานาในแง่มุมของเราผ่านปากของตัวแม่
ค่ะ ตัวมัม มันเป็นตัวแทนของคนยุค เก้าสิบ เพราะว่าตอนนี้ยุค เก้าสิบ กำลังมาเป็นวัยที่ใช้จ่ายคล่องมีเวลาว่างนะคะก็เลยทำมาหากินกับคนวัย เก้าสิบ มาถูกจุดแล้วค่ะตัวแม่เนี่ยเออนั่น
ตัวมัม
ค่ะ
แหละค่ะ
ออก
เราอยู่ช่องอะไรคะคุณก้อง
ของคุณช่องอะไรคะ
ของคุณอะ
วังทองหลางกรุ๊ป
อ่า
อ่าแก๊งค่ะอีก
วังทองหลางแก๊งนั่นมันบริษัทขายบ้าน วังทองหลางแก๊งนะคะวังทองหลางแก๊งซึ่งในนั้นเขาก็จะเป็นชื่อช่องแล้วก็มีรายการนอกจากตัวแม่ตัวมัมมีรายการอื่นด้วย
จริงๆก็ของเขาก็เป็นของเขาอีกช่องหนึ่งนะคะของก้องเองก็มีอีกช่องหนึ่งของก้องเองเนี่ยจะเป็นพอดแคสต์นะคะจะเป็นลักษณะการพูดคุยสัมภาษณ์สองคนนะคะก็จะเป็นรายการสัมภาษณ์ของเรื่องเกี่ยวกับวงการบันเทิงทั้งเรื่องที่คุณรู้อยู่คุณไม่รู้เรื่อง
มีอะไรอีก
dark dark เรื่องความลับเรื่องสิ่งที่มันแปลกๆเกิดขึ้นเป็นเรื่องราวมืดๆหรือเรื่องราวที่สว่างในวงการบันเทิงนะคะก็เชิญแขกรับเชิญที่น่าสนใจมาอย่างเทปแรกใน อี พี แรกจอกจันหน้านี่ก็เป็นน้องจักรจันทร์บอกบอกนะคะซึ่งก็จะพูดถึงสิ่งที่จักรจันทร์เคยเจอก่อนที่เข้าวงการบันเทิงนะคะว่าโดนอะไรมาบ้างหรือว่าหลังจากนั้นปุ๊บเป็นยังไงบ้างหลายหายไปว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเขาบ้างเนี่ยค่ะก็จะมีหลายๆ อี พี เกิดขึ้นนะคะเป็นพอดแคสต์ครั้งแรกของพี่ก้องก็รู้สึกเออ ไม่เหมือนตัวเองเพราะพอทำบอกพอดแคสต์แล้วมันต้องปรับไปอีกแบบหนึ่งนั่นเอง
คือตัวจริงมันตอแหลอ่ะ
คนจะคนละคนรูปแบบอะค่ะอีกแบบหนึ่งส่วนของพี่ก้องเองเนี่ยรายการชื่อหลังกล้องนะคะออกอากาศทางเออจะดูได้เลยติดตามชมทางได้ทางช่องนะคะเอ่อออฟฟิศดาราค่ะ
อ๋อของคุณก้องที่บอกว่าหลังกล้องนี่ก็คือเป็นเรื่อง
ออฟฟิศกันละ
dark dark เรื่องในมุมที่คนไม่ได้แบบสัมภาษณ์อื่นๆหลายอย่างใช่ไหม
มีมีหลายอย่างทั้ง มุมสว่างมุมมืดมีหมดทุกอย่างค่ะ
คุณก้องชอบอยู่มืดๆเออ
มีไหมแขกรับเชิญของคนนี้ dark มุม dark
ยังไม่มีค่ะเพราะว่าไม่อยากจะมาเจอจนมาเจอจนกันนะคะ
แล้วมีโอกาสได้ร่วมทำกันไหมคะสามคนเพราะหลายคนคิดถึง moment feel รายการต่าง
มีมี
อ๋อทำสามคนเหรอคะเดี๋ยวดูกันอาจจะมีทำสามคนก็ได้ค่ะเพราะว่าทางเจ้าของช่องก็ไม่ให้ทำอะค่ะ
เฮ้ยน้องได้ไอเดียเลยนะรายการคันปากจริงๆเป็นของช่องเจ็ดเก่าเขานะกล้องเราเอาเขามาทำสิ
เออ ได้เลยค่ะมั่วก็ได้ถ้าเกิดไม่เจอลิขสิทธิ์ทางปัญญานะคะก็ชื่อรายการคันอื่นได้
เอาเราก็เปลี่ยนชื่อเราก็เปลี่ยนชื่อเป็นคันหลังคันศอกอะไรก็ว่าไป
เอ อ
หรือคันจุดที่พี่ชอบพี่ก้องชอบคันอ่ะ
ได้เลยค่ะก็อย่าลืมฝากติดตามชมนะคะสำหรับรายการพี่ก้องนะคะหลังกล้องนะคะ
พิมพ์เข้าไปยังไงอ่ะคุณก้อง
ก็ง่ายเลยค่ะหลังกล้องนะคะทางออฟฟิศดาราออก อี พี แรกนะคะวันจันทร์ที่จะถึงเนี้ยค่ะวันจันทร์ที่เก้านะคะ อี พี แรก อี พี หนึ่งจักรจันทร์บอกบอกค่ะ
ก็จะ
ของคุณท็อปล่ะคะ
ของเราออกอากาศไปแล้วเขาเรียกออกอากาศเหรอ
ก็ให้ผู้ชมไม่ชมแล้ว
ก็คือเอาเอาลงแล้ว
เอ่อ
on air แล้วค่ะ
อะเนาะใน
เยอะกดไลค์กดอะไรเยอะแยะเลย
เป็นหมื่นแล้วค่ะของคุณท็อปกับคุณผัดไทยค่ะ
จะบอกว่าคือเราสองคนเนี่ยค่อนข้างจะ low tech นะคะแต่ว่าต้องบอกว่าเราก็พยายามจะเรียนรู้แล้วจะไปเชื่อมต่อจากยุค เก้าสิบ เนี่ยมายุคนี้นะคะคุณก้ เนี่ยเขาเก่งมากค่ะเขามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องยุคใหม่ แต่เขาอะมาจากยุคที่ไดโนเสาร์มาก
ค่ะ ค่ะ คุณฝากรายการคุณจะค่ะ
รายการชื่ออะไรฮะ
บอกเลยค่ะ ชื่อรายการตัวอะไร
ตัวแม่
แม่
ตัวมัม
ตัวมัม
ช่องไหนคะ
ช่องวังทองหลางแก๊ง
วังทองหลางแก๊ง
ค่ะอย่าลืมติดตามชมนะให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
YouTube YouTube YouTube
YouTube YouTube YouTube ค่ะ